สวัสดีครับผมร้าน ANC ปลาคาร์ฟนะครับผม อ่า วันนี้เราเอาปลาขนาดไซส์ สี่สิบ เซนนะครับผมลูกนอก อ่า สามตัวนี้เป็นโคกุหมดเลยนะครับผมจะมีตัวนี้นะครับผม แต่ว่าเป็นติดดำนิดนึงครับผม ก็ทุกส่วนโอเคครับ ปากเปิดนะครับผม แล้วก็ผิวขาวครับผม ไอ้ที่เห็นนี้ครับคือคือเป็นเม็ดสีของเกล็ดนะครับผมไม่ใช่แผลนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าปลาอายุเต็มที่ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับผมลักษณะถ้าแดงขึ้นมาตัวนี้ก็สวยมากเลยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นมนุษย์เต็งเลยนะครับผม อ่า ตัวนี้ผมชอบมากเลยครับผมดูลายครับ มันมีชื่อเรียกอยู่แต่ผมจำไม่ได้จริงๆครับ ตัวนี้สวย อ่า ดูสังเกตครับผิวครับขาวเลยครับผม อ่า เป็นปลาสีสีส้มออกแดงนะครับผม สามตัวนี้ แต่ผมลองมาเช็คเพศนะครับผมว่าเป็นเพศเมียหรือเพศผู้นะครับผม อ่า สังเกตเรียบร้อยครับผม จับดูอวัยวะเพศก็เป็นตัวเมียทั้งหมดสามตัวนะครับผม ครีบไม่สากนะครับผม แก้มไม่สากแล้วก็อวัยวะเพศก็คือ อ่า นูนออกมาครับผม เนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นเม็ดสีนะครับผม ไม่ใช่แผลนะครับผม ถ้าขึ้นมาก็สวยมากเลยครับผม อ่า เป็นโคกุลูกนอกนะครับผม ก็คือพ่อแม่ญี่ปุ่นนำเข้ามาแล้วก็ผสมในไทยครับผม สังเกตเม็ดสีครับสวยมากครับ ไม่มีเบอร์นะครับ ปลาทุกตัวคัดหมดครับผม คัดมาเรียบร้อย สังเกตปลาครับผม หุ่นดีมาก ก็ตัวนี้ก็สวยแล้วครับผม ดูหน้าครับ หน้าสวยมาก คลิปใส โครงสร้างก็ใหญ่นะครับ ดูกระดูกครับผม แล้วดูหัว ดูหางครับผม สวยทุกตัวครับ ยังไงสนใจก็ลองทักเข้ามาเลยนะครับผม ติดต่อเข้ามาได้นะครับ กับร้าน ANC ปลาคาร์ฟสนามหลวงสองนะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ แปด สี่ แปด สอง สาม ครับผม พร้อม IDLine นะครับผม